หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม นะคะ จัดงานวันครบรอบ สี่สิบสอง ปี วันสถาปนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม ค่ะ พันเอกอภิวิทย์ สุธรรมวรโรจน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยข้าราชการและลูกจ้าง จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบปีที่ สี่สิบสอง ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะคะ ได้มีการร่วมพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในหน่วยงาน แล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนา นอกจากนี้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาสมานฉันท์และกีฬาพื้นบ้าน กิจกรรมพบปะสังสรรค์ประจำปีเนื่องในวันปีใหม่ โดยได้รับเกียรติจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐเอกชน ร่วมกล่าวคำอวยพรเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนกันอย่างคับคั่ง เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้า คณะรัฐมนตรีได้มีมติ จัดตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้น ซึ่งได้เรียกหน่วยงานว่ากองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกกรปกลาง เพื่อดำเนินงานในมาตรการทางการป้องกันและปราบปรามผู้ทำลายความมั่นคงของชาติ โดยเฉพาะการรักษาความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดน จึงได้จัดตั้งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม ขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และปัจจุบันได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ตามแนวทางการดำเนินงานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบ หมู่ สอง บ้านหัวฝาย ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากมีพื้นที่รับผิดชอบในการพัฒนา สาม จังหวัดคือ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดสุโขทัย มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ด้านจิตวิทยา ดำเนินการงานประชาสัมพันธ์ การเสนอข่าวสาร และความรู้ความบันเทิงต่อประชาชนการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพแก่ราษฎรและหน่วยทหาร สนับสนุนกิจกรรมของหน่วยทหาร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ตลอดจนปฏิบัติภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ พื้นที่ในห้องประชุมแห่งนี้โอกาสวันคล้ายวันสถาปนา ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม หรือว่านพค.